เมื่อเราพูดถึงชื่อเสียงของ Alfa Romeo หลายคนจะนึกถึงภาพลักษณ์ของรถสปอร์ตอิตาเลียนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ความหรูหราและความดุดันที่มาพร้อมกับสมรรถนะที่เหนือระดับแต่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Alfa Romeo ตัดสินใจที่จะก้าวไปอีกขั้นด้วยการเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริงและนั่นก็คือ Alfa Romeo Pickup สองพันยี่สิบหก รถที่ไม่ใช่แค่เพียงการสร้างความแตกต่างในตลาดกระบะแต่ยังสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตความแข็งแกร่งและความเป็นเอกลักษณ์ของอิตาลีเข้าไว้ด้วยกันแบบที่หาไม่ได้จากคู่แข่งรายอื่นนอกการมาของรุ่นนี้ถือเป็นการพลิกเกมตลาดที่หลายคนเฝ้าจับตามองและตั้งคำถามว่า Alfa Romeo จะทำให้รถกระบะมีรสชาติของความหรูหราและความเร้าใจเหมือนรถสปอร์ตของพวกเขาได้หรือไม่ดีไซน์ภายนอกของ Alfa Romeo Pickup สองพันยี่สิบหก เรียกได้ว่าเป็นสิ่งแรกที่สะกดสายตาทุกคนตั้งแต่แรกเห็นรูปทรงของรถยังคงกลิ่นอายของความเป็น Alfa Romeo ไว้อย่างครบถ้วนกระจังหน้าทรงสามเอกลักษณ์ที่มีเส้นสายเฉียบคมและดูดุมากกว่ารุ่นรถเก๋งหรือ เอส ยู วี ของค่ายนี้ไฟหน้าแบบเลดเมทริกซ์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวคล้ายดวงตาเหยี่ยวให้ความรู้สึกเฉียบคมและพร้อมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้ากันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อเสริมสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์และช่วยระบายความร้อนขณะใช้งานหนักตัวถังด้านข้างมีเส้นสายที่แข็งแรงโป่งล้อถูกขยายให้ดูกว้างและทรงพลังล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายพิเศษที่มีความสปอร์ตพร้อมอย่างสมรรถนะสูงสำหรับทั้งทางเรียบและทางวิบากด้านท้ายของรถเป็นอีกจุดที่น่าสนใจฝาท้ายกระบะถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันไม่ได้เน้นเพียงการใช้งานแต่ยังเน้นความหรูหราสไตล์ยุโรปไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวให้ความทันสมัยและสวยงามทุกมุมมองกันชนหลังติดตั้งบันไดพับเก็บได้เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงกระบะรวมถึงระบบไฟส่องสว่างรอบคันเพื่อการใช้งานในยามค่ำคืนกระบะท้ายเองถูกบุด้วยวัสดุพรีเมียมที่มีความทนทานสูงสามารถรับแรงกระแทกและน้ำหนักได้มากเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานจริงและการโชว์สไตล์สำหรับสมรรถนะเครื่องยนต์นั้น Alfa Romeo Pickup สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวังค่ายอิตาลีนี้เลือกที่จะนำเสนอทางเลือกหลายแบบทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังมหาศาลกว่า สี่ร้อย แรงม้าแรงบิดสูงสุดมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วทันใจอีกทั้งยังมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้าเข้ากับเครื่องยนต์สันดาปเพื่อความแรงที่มาพร้อมความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรเหมาะกับผู้ใช้งานในเมืองที่ต้องการลดการปล่อยไอเสียระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Alfa Romeo Pickup สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลายไม่ว่าจะขับเป็นโหมดสปอร์ตสำหรับการขับบนทางเรียบโหมดออฟโรดสำหรับทางวิบากที่ท้าทายหรือโหมดอีโคสำหรับการประหยัดพลังงานระบบช่วงล่างเป็นแบบถุงลมปรับระดับได้อัตโนมัติทำให้การขับขี่นุ่มนวลบนทางเรียบแต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อต้องลุยทางสมบุกสมบันระบบเบรกคาลิเปอร์เบรมโบสีแดงขนาดใหญ่ช่วยให้การหยุดรถมั่นใจ ในทุกสถานการณ์และทั้งหมดนี้ สะท้อนให้เห็นว่ารถกระบะรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือใช้งานแต่เป็นยานพาหนะที่ให้ประสบการณ์การขับขี่อันเร้าใจในทุกเส้นทางเมื่อเราก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบว่า Alfa Romeo Pickup สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความเป็นอิตาเลียนสไตล์ได้อย่างเต็มเปี่ยมวัสดุที่ใช้ภายในไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงไม้ตกแต่งหรืออลูมิเนียมขัดเงา